น้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ
กระโดดถีบเลยครับ ไปไปที่พับนอกครับโอ้โหบวกหมัด วางแข้งซ้ายสวยครับ
ซ้ายมวยขวาต้องก้าวให้ลึกครับ
แบบนี้ครับ
กลัวจะพลาดนะครับอืมโดนขวา
อารมณ์ดีครับ
ซ้ายราศีสิงห์นี่ก็ไปแล้วขวาคืนมา พอจะขยับนี่โดนแข้งซ้ายนี่แม่งมันก็อึดอัดเหมือนกันครับนะครับทางด้านของฮิวโก้
แต่เพลินต้องระวังหมัดขวาของวิกเตอร์ฮิวโก้ด้วยนะครับนั่นแหละครับมาแล้วต่อยลำตัว มุดเข้ามา
ทันราศีสิงห์เหมือนกันนะครับ อาวุธ มวยซ้ายมวยขวาแบบพอจะออกนี่ก็มาอีกแล้วครับแข้งของ โอ้ยังไม่ปล่อยให้สุดครับแม่
โอ้โห
มันไม่เป็นธรรมชาติโดนซ้ายอีกแล้ว นวมแตะนวมนะครับนวมแตะนวมหาจังหวะดันครับดันครับหนึ่งสองสาม สิงห์กล้าออกขึ้นแล้วนะครับอ้าวขณะที่ฮิวโก้ต้องตัดสินใจแล้วครับจะต่อยหรือจะทำยังไงดีมวยบุกครับ ที่มาที่ไปของคำว่าเล่นเชิงอะไรครับ จะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ เพราะทักษะเวลามันหันหน้าครับ อืดูครับนี่ครับไม่ใช่เพราะแข้งหน้าครับแข้งขวาหลังเริ่มปล่อยแล้วครับ
ปลายยกโอ้โห
โอ้โห ไปคิดเยอะครับไปหมดครับราศีสิงห์ จังหวะมันไหลเวลาของความต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับดูครับ
และเป็นราศีสิงห์อยุธยาไฟยิมครับเอาชนะคะแนนวิกเตอร์ฮิวโก้จากบราซิลไปได้ครับ